หน้างานสุขสันต์รื่นเริงเถิดเทิงสนุกเฮฮาทั้งเหล้าทั้งยาละคนมามากมายเหล้าโรงของบ้านตะโข
อ้าวอะไรนี่โอ้ยอุ้ยมาแล้ว อืม เราก็กลับมาแล้วนะในไอเดลิตี้วี โอ้โห หมุนมอง แพงเกิน ห้าเลย มีแค่ร้อยสองร้อยเองชื่อหมดแล้วจะกิน มามามาเราจะมาแปดวีสองกันนะครับ สักตาสองตานี่แหละ โอ้ยอูชองครับ หืมนี่ผู้เล่นเก่า อุ้ยคนไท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 ย แล้วก็ทักเขาหน่อย สวัสดี นี่ครับพี่น้อง อืม เอาสายปั่นไฟไปนะเนี่ย ไม่มีใครตอบ เจ็บใจจริงๆนะครับ นี่มันถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ยกำ กว่าจะเรียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวนสนุกธาราแสงจันทร์โอ้เอาด่านนี้อีกแล้ว โบสีชาดหน่อยไม่ได้โอ้ยนั่งไงเจอแล้วเดอะรีเปอร์ครับจังหวะนี้ คืออู่ช้างครับจังหวะนี้ เดอะรีเปอร์นะจ๊ะ โอ้ย ไม่เป็นไร ถึงจะไม่ค่อยจุกแต่ก็หลบหลีกเก่ง ดูเหมือนอู่ช้างจะเล่นไม่เป็นนะครับเนี่ย อือหือ เดอะรีเปอร์เอาไปแล้วครับหนึ่ง อือหือไม่มีใครเลยเฮ้ยอะไรวะ อือนั่นไงเจอแล้วอูช้าง อยู่ในเขตของ The Reaper อืม มามามานี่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  ปั่นลูกเดียวอันนี้ปั่นลูกเดียวแล้วไม่สนมันซะแล้ว ว้าว ไงอูช้างอีกแล้ว ระวังระวังตาหน้า แค่ไม่อยากเอานาอิบมาเพราะมันปั่นไฟช้า อู ตัว ตัวอะไรเนี่ย ชิบหายละ เฮ้ยมันมันไปแล้วมันไปแล้ว สวยพี่สวยมันไปแล้วมันไปแล้ว สวยพี่สวย The Reaper ใช่ไหมขีดนี้นะนั่นไง มันอยู่แถวๆนี้มันอยู่แถวๆนี้ เอ้า What the What the hell กวนทรีน ทำไมเจ้านี่สั่งกวนทรีนยิ่งนะ โอ้มันไล่คนมันไล่คนอยู่อี โอ้โห สองฮันเตอร์ เต้นกิ่งเกิน พามานั่งเก้าอี้โซน หนีกันละจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ระดับเพื่อนวีอย่างเรา เก่งจริงๆ มีความสุขเหลือเกินเจออูชางเจอเดอะริปเปอร์ สุดยอดเราก็ไปซื้อ เพื่อนเกียร์นั่งอยู่ตรงนั้นเหรอเพื่อนเพื่อนเพื่อน เราต้องช่วยเพื่อนแล้ว ว้าวรอดหนีไปสนู คือว่าเอาปล่อยเอาบุญแล้วกัน นักบวชหญิงโดนแล้วบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเด้อ โอ้คนไทยไปก่อนเพื่อน ตบมือ ไหน เออตบมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อปืนก่อนซื้อปืนก่อนหนูเอ้ย หนูโดนบ่าวีแน่ น้องโดนแน่ น้องกา ฮัลโหล เอาปืนอะปืน อืมไขว้หลังไว้อย่างดี อืม โอ้ผู้ล่าอยู่แถวนี้เต็มไปหมดคนไทยบินไปแล้วครับสอง ยิงแม่มเลยไปละจ้า ไม่อยู่ให้อาญาแล้วเด้อ อึบไว้ว้าว ไม่ว้าว ว้าว ว้าวสองแล้วนะหนูว้าวไปสองครั้งแล้ว น้องคิดจะเอ็มบีมันมันมันไม่ง่ายยังอุ้ย มันตีเราโดนได้ยังไง สงสัยต้องแบบงัดฝีมือเดอะไก่ออกมาแล้ว อุ้ย โอ้ยได้เวลาบินแล้วเหรอเนี่ย ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวจริงๆ สุดยอดเพื่อนสุดยอดเพื่อนสุดยอดสุดยอดยี่ปี ไปละจ้า ไม่วิ่งหนีก่อนทำไมล่ะพี่อุ้ย ไม่โดน อุ้ยโดน สิบนิ้วประนม แล้วก้มลงกราบ ทำไมต้องไปมานั่งเก้าอี้ เก้าอี้นี้ เก้าอี้ซะแล้ว เราต้องสั่งสอน <coughs> เก้าอี้แล้ว ไหนลนลานยังไง เฮ้ย แปดพันนะซื้อปืนได้ตั้งสองอัน <coughs> อู่ช้างอยู่แล้วใช่ไหม นั่นไง มันอยู่นั่น เรียกเพื่อนหน่อยเขาจะมาสามัคคีไหม สุดยอดสุดยอด ยิดดีคุณหมอก็โหดเกินเราก็จะบินเกิน จัดไปเพื่อนไป สุดยอดโอ้ยิปปี้ วี ไอ พี เลยตรงนี้ มันจะมาแถวๆนี้แหละ ชิบหายแน่นอน เอออ้วรู้สึกได้อ้วรู้สึกได้ ฮันเตอร์อยู่ตรงนั้น และอีกฮันเตอร์ตัวนึงก็อยู่ตรงนั้น เราจะไม่ไปหาเขากันนะครับ ไอ้ราชาโดนแล้ว หึ ไอ้ดีไอ้ดีโอ้โหขอโทษเพื่อนเอ้ย ขอโทษเพื่อนวี โอ้สาจุกดีๆแท้ๆคนดีๆแบบนี้นะหายาก หายากจริงๆ ปืนนะปืนนะหมอต้อง อืมเจ็บใจจริงๆนี่ ตบมือให้กับคุณ ฮุบนี่ไม่ได้แอมเอาไก่ ไก่ไม่นะมันไม่ไก่ละ อุ้ยอุ้ย เป็นหมื่นแล้วเนี่ยให้ซื้อมั่งก็ดีนะ เดอะรีเปอร์ล่างล่างต้น นี่มันล่างกันไกลนี่หว่า อันนี้จาจริงๆหนึ่งฆาตกร ใช้อันนี้ได้อันสองฆาตกรว่าแล้วหายไปไหนคนหนึ่ง ฮึ ดอลฟินมันน้ำหอม สุดยอดอ่ะ ขอโทษจริงๆนะบินก่อนเพื่อนแล้วนะ ตาหน้าเจอแน่ The Reaper โอ้ย ไม่เป็นไรวันหน้าค่อยมาใหม่ก็ได้ เอาล่ะนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดคลิปนี้ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เด็ก บ๊ายบาย